ใครที่แอบติดตามชีวิตคุณอยู่ ใครที่แอบติดตามชีวิตคุณอยู่นะคะ10 ดาบนะคะ สี่ไม้ Six of Swords 9 ดาบ ไว้ตรงนี้นะคะ 5 ถ้วย เขาคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ เขาเจ็บปวดนะคะ เสียใจนะคะ แล้วก็ เขาเป็น5ถ้วยนะคะ เขาเสียใจกับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา เขาคิดมากนะคะ นอนไม่หลับนะคะ เครียดนะคะ และเขาก็ move on ออกจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปนะคะ แต่เขาก็ยังคง แอบมองคุณอยู่ แอบดูคุณอยู่นะคะ แอบติดตามคุณอยู่นะคะ